สวัสดีครับ 168 VIP นะ 388 Go นะครับท่านผู้ชม อ่ะ ลุยเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมกับจังหวะนี้ สวยๆงามๆฟาดมาทีนะ 4 กับ 5 ครับ 7 2 เปิด 6K มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมกับทรงนี้ ปิงปองไปที่แดง มาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เปิดนี้ขอสวยๆและงามๆ เปิดครับ อุ๊ยเขา8เหรอท่านผู้ชม เราโดนไม่ใช่ปิงปองนะสับขาหลอกเราอีกแล้วเพื่อน สับขาหลอกเราอีกแล้วนะ 3K อีกทีครับ โอเคมี4กับ7คู่4อีกทีดิ โอ้นี่ไงท่านผู้ชมขอคืนบ้าง สวยครับ ไปต่อเลย สามแดงอีกที 3.5K ครับต้องมาแล้วล่ะ อุ้ย9กับ9ใครมีโอ้โหเขามีกล่งแต่เราไม่มี ต้องเทอีกแล้วท่านผู้ชม ต้องเทอีกแล้วนะครับ 2.5K นะแดง2น้ำเงิน1ใช่หรือเปล่า ได้ไหมนี้ไหมหน้าผมเทอีกอะถ้าไม่มาก็พอ ชักจะเกินไปละ6กับ7 2 3เหลือ1เขาเลย2รอดปะเนี่ยเราโอ้3 1นึกว่าจะเป็นแดงน้ำเงิน2นะ อ่ะ500ท่านผู้ชม ลุยครับท่านผู้ชมกับจังหวะนี้ จังหวะนี้นี่ต้องมานะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้นี่ต้องมา ต้องมาเลยแหละ ต้องมาสวยๆเลยแหละท่านผู้ชมจังหวะนี้3กับกง เราบอดครับ เขา2เอง 7-0 <laughs> เจอไป3บอดเลยวะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชมสวัสดีครับ